ก็คือคุณอังคณานีลไพจิตรภรรยาของคุณสมชายนีลไพจิตรนะฮะซึ่งเป็นประธานชมรมนักกฎหมายมุสลิมที่ถูกอุ้มหายไปเมื่อ 12 มีนาคม 2547 คุณอังคณาก็บอกว่าอยากเรียกร้องให้หน่วยงานของรัฐที่รับผิดชอบเกี่ยวกับคดีการถูกอุ้มฆ่าโดยฝีมือของเจ้าหน้าที่เนี่ยกระตือรือร้นในการทำงานให้มากกว่าที่เป็นอยู่
ค่ะ
นี่ก็กลายเป็นประเด็นใหญ่อีกเรื่องหนึ่งในวันนี้นะครับ
ค่ะต่อเนื่องกันมาที่สถานการณ์ใต้บ้างนะคะซึ่งที่ปัตตานีค่ะก็เกิดเหตุระเบิดขึ้นอีกแล้วนะคะก็ทำให้เจ้าหน้าที่เสีย
น้องอิ่มยัง น้องอิ่มนมยัง
น้ำลงไปหมดแล้ว
ชีวิตด้วยค่ะ
ใกล้หมดแล้วเหรอ
โดยเหตุครั้งนี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อเที่ยงวันนี้ค่ะขณะที่พันตรีอิทธิพล
น้องอิ่มแล้วมั้งน่ะ อ่ะน้องนอนนะ
คำมงคลอายุ 48 ปีนะคะผู้ช่วยหัวหน้ากองกิจการพลเรือนศูนย์สันติสุขพร้อมกับคณะค่ะเดินทางด้วยรถกระบะเนี่ยกลับจากการประชุมที่อำเภอ
หมดแล้ว
อิ่มยัง
ยะรังนะคะเพื่อกลับมายังศูนย์สันติสุขที่อำเภอหนองจิกค่ะแต่เมื่อรถคันดังกล่าวนะคะซึ่งเป็นรถที่กัน
อยากมาหาฟ้าใส
ไหนฟ้าใส
กระสุนเนี่ยมาถึงถนนสาย
มาหา
43 หมู่ 6บ้านมะพร้าวต้นเดียวนะคะตำบลบ่อทองอำเภอหนองจิกค่ะ
ขนาดกันกระสุนยังบ่ รอดอยู่ บ่ได้ระเบิด
อยากมาหาฟ้าใส
ก็ได้เกิดระเบิดขึ้นนะคะซึ่งแรงระเบิดทำให้รถ
แต่ว่ากระจกบ่แตกเลยเนาะ
ฟ้าใสอยู่ไหน
กระบะเนี่ยกระเด็นห่างจากจุดระเบิดประมาณ100 เมตรแล้วก็พลิกคว่ำค่ะ